สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม ทุกคนตามชื่อคลิปเลยนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาไล่เรียงกันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา Spotify Wrapped ของเรามีเพลงไหนติด top ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง หรือว่า ยี่สิบสอง อันดับของเราบ้างนะฮะทำไมถึงต้องเป็น ยี่สิบสอง มันไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันทำใจลำบากมากที่จะเลือกแค่ ยี่สิบเอ็ด เพลงนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เลือกเป็น ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง ก็เพราะว่ามีศิลปินหนึ่งศิลปินที่ติดอันดับเข้ามา สอง เพลงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็เอาเป็น ยี่สิบสอง แทนละกัน เพราะว่าจะได้มี ยี่สิบเอ็ด ศิลปินเนาะก็เป็น ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง ละกันฮะสำหรับ Spotify Wrapped ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาใน เครื่องของเรานะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วใน Spotify Wrapped ของเราอ่ะมันมีเพลงที่มากกว่านี้ แต่ว่า ยี่สิบสอง อันดับที่เราจะเลือกมาในวันนี้เนี่ยจะเป็น ยี่สิบสอง อันดับที่เป็นเพลงที่ release ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็เป็นเพลง title แล้วก็เป็นเพลงเป็น release ของเกาหลีไม่จะเราจะไม่นับเพลงที่เป็น release ญี่ปุ่น release ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย หลักๆเลยที่เราจะเลือกก็คือเป็นเพลงที่แบบมีการโปรโมทในเกาหลีนั่นเองนะฮะ เพราะว่าใน Spotify Wrapped ของเรามันมีทั้งเพลงที่เป็นแบบ Japanese release หรือว่าเป็นเพลงแบบพวก B-side อะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะแบบมันจะเยอะเกินไปอ่ะ เราก็เลยเลือกว่าโอเคเอาแค่เป็นเพลงโปรโมทที่เป็นการโปรโมทในเกาหลี แล้วก็เป็นเพลงที่ release ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ เพลงในใน list ใน Spotify Wrapped ของเราเนี่ยก็คือแบบอาจจะแบบเป็นเพลงเก่า หรือว่าเป็นเพลงที่แบบ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ อะไรอย่างงี้ด้วย ประมาณนี้ทุกคนมี สาม criteria อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ ยี่สิบสอง อันดับของเราใน Spotify Wrapped สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะอันดับที่ ยี่สิบสอง คือเพลง Moonshot นะฮะ เพลง Moonshot เนี่ยก็เป็นอของ N Flying นั่นเองนะฮะ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราชอบมากด้วยความที่sound ของมันอ่ะ มันมีทั้งความเป็น nostalgic ผสม beat ของความเป็นกลิ่นอายของความเป็นร็อกเนาะ เพราะว่าเป็น band ใช่ไหม N Flying เนี่ย มันก็จะมีเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยที่มีความเป็นร็อก แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ร็อกอย่างเดียว มันมันมีบางอย่างมี element บางอย่างที่มีความ nostalgic ด้วยอะทำให้เรายิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ถ้าเกิดใครเคยดู react นู่นนี่นั่นของเราอะก็คือเราจะชอบเพลงที่มันมี sound ของความ nostalgic มาก ๆ อยู่แล้วอะนะฮะ แล้วก็มาผสมกับความเป็นร็อกด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้เราแบบโคตรชอบแล้วก็ฟังบ่อยมากๆ อันนี้ก็เลยไม่เถียง Spotify ว่าเราฟังเพลงนี้บ่อยจริง ๆสำหรับ Moonshot N Flying ครับผม มาต่อกันที่อันดับที่ ยี่ สิบเอ็ด กันเลยนะฮะ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือเพลง Moon Rider ของ บี ดี ซี Boys The Couple นั่นเองนะฮะ มีคำว่า Moon อีกแล้วทุกคน ทำไมก็ไม่รู้เนาะ เมื่อกี้ก็เป็น Moon Shot รอบนี้ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น Moon Rider นะฮะ จริงๆอ่ะเราต้องบอกเลยว่าสำหรับ บี ดี ซี เป็นวงที่ underrated มากๆ ทุกเพลงที่เขา release ออกมาคือเป็นเพลงที่เพราะเป็นเพลงที่แบบคุณภาพดีมาก ตามสไตล์ brand new music นะ แต่คือน้องๆก็คือแบบรู้สึกว่ากระแสไม่ได้เปรี้ยงปร้างขนาดนั้นทั้งๆที่แบบเพลงดี โดยเฉพาะเพลงนี้เราชอบมาก Moon Rider อยากจะให้ทุกคนลองไปฟังกันเพลงมันดีมากจริงๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกนะว่า สามคนเนี้ยกำลังจะได้เดบิวต์ใหม่กับน้องอึนซัง เพราะว่าเขา release ออกมาแล้วใช่ไหมว่าน้องอึนซังกำลังจะเดบิวต์ในวง ซึ่งเราคิดว่าเขาน่าจะทำด้วยตามสไตล์ของเอ่อ Brand New อ่ะเขาก็น่าจะเอา บี ดี ซี เนี่ยมารวมด้วยนะฮะ ก็เหมือนกับตอน เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเนาะมารวมแล้วก็กลายเป็นเอ่อ เอ บี ซิกซ์ เราคิดว่ารอบนี้สำหรับน้องอึนซังกับ บี ดี ซี ก็น่าจะเป็นอีรอบเดียวกันนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูแต่ก่อนอื่น อยากให้ทุกคนไปลองฟังดู ถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังเพลงนี้ ไปลองฟังเหอะนะ Moon Rider ดีมากมาต่อกันที่เพลงต่อไปนะฮะ อันดับที่ ยี่สิบ ใช่ไหม อันดับที่ ยี่สิบ ของเรานะฮะ เป็นวงที่เรารักมากๆ แล้วก็เอาใจช่วยมาเสมอมานะฮะสำหรับวงนี้เพลงนี้ก็คือ Love You ของน้องๆ บี เอ อี หนึ่งเจ็ดสาม นั่นเองนะครับผม เป็นอีกวงหนึ่งที่รักมากๆนะฮันกยอลและโดยอน main ของเราทั้งสองคนเนี่ย ตั้งแต่ เอ็กซ์ วัน มาจนถึง บี เอ อี หนึ่งเจ็ดสาม เนี่ย ก็คือเอาใจช่วยมาก แต่คือนาง Pocket Dolls คือไม่ได้ comeback สักทีจ้าแต่ว่าเพลงคือดีมาก Love You เพลงโคตรดีอะอย่างที่เราบอกไปเราเป็นคนที่ชอบ sound ของความเป็นร็อกแล้วก็เพลงนี้เนี่ยมันมีสไตล์ของความร็อกที่เป็นร็อกแบบ Fall Out Boy ร็อกย้อนยุคสมัยแบบปี early สองพัน อะไรอย่างเงี้ยเหมือน Green Day อะไรประมาณเนี้ย sound มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเราโคตรชอบ sound เพลงนี้นะฮะ Love You อยากให้ทุกคนไปลองฟังเหมือนกันเป็นวงจากค่ายเล็กๆ เป็นวงเล็กๆ ที่อยากจะให้ทุกคนมาคอยเอ่อ support กันต่อไปนะฮะ ถึงแม้ว่าค่ายมันจะไม่ยอม comeback ให้สักทีก็ตามนะฮะ รอมานานมาก เอลสึทุกคนรอแบบ รอจนไม่รู้จะรอยังไงแล้ว ไม่รู้จะ comeback เมื่อไหร่ หวังว่าปีนี้จะ comeback soon นะฮะ แต่ว่าอัลบั้มที่แล้วดีมากบอกเลยว่าดีหลายเพลงเลยจ้ะ อยากให้ทุกคนไปลองฟัง อันดับที่ สิบเก้า ทุกคน ซึ่งนั่นก็คือเพลง Vibing นั่นเองนะฮะ Vibing ของ Youngjae นั่นเอง ก็เป็นโซโล่เดี่ยวของ Youngjae เนอะ Vibing อัลบั้ม Color นั่นเอง Colors Colors ใช่ Colors บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยโคตรเพราะเป็นเพลงที่แบบมันมีความสดใส มันมีความชิล มันมี groove ที่แบบฟังได้สบายๆ ฟังได้เรื่อยๆนะฮะ เราชอบฟังเพลงนี้เวลาขับรถ มันถึงติดอยู่ใน Spotify Wrapped ของเราในอันดับนี้นะทุกคนชอบ เอ็ม วี สวยมาก เอ็ม วี ภาพสวยมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูกัน ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ดูแล้วได้ฟังแล้วแหละเพลงเนี้ยนะ เป็นโซโล่ของอาสมาชิก Got Seven ที่เราชอบที่สุดในปีที่ผ่านมาเลยนะฮะ ต่อมาครับอันดับที่เท่าไหร่ละสิบแปดปะใช่ อันดับที่ สิบแปด นะฮะสำหรับอันดับนี้ก็คือ Teardrop SF9 นั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยว่า SF9 เนี่ยเป็น My Out ภาษา Thai คืออะไรไม่รู้เป็นวงที่ด้อมหลักเหรอเขาใช้คำนี้กันปะเป็นแบบด้อมหลักด้อมหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราเป็น multi ใช่ไหมแบบมีอยู่อยู่หลายด้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า SF9 เนี่ยเป็นด้อมหลักด้อมหนึ่งของเราเลย เป็นด้อมที่เรารักมากที่สุดด้อมหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ใน สองพันอ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ Teardrop คือฟังครั้งแรกก็คือสไตล์ใช่เลยจ้าสไตล์แบบ SF9 อ่ะ มัน scream ออกมาว่านี่คือ SF9 โดยเฉพาะ sound เพลงของ SF9 ช่วงหลังๆ ก็จะมาเป็นสไตล์นี้ใช่ไหมมันจะแบบเน้น anti drop ก็มีความแบบว่า cool cool chic chic fashionable อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าแปลกใจที่ติดอยู่ใน Spotify Wrapped ปีที่ผ่านมานะฮะ ถึงแม้จะออกมาในช่วงหลังของปีแล้วปะเออ ไม่ได้ออกมาแบบ ไม่ได้ออกมาช่วงกลางปีด้วยซ้ำอะน่าจะออกมาแบบค่อนหลังแล้วอะก็ยังติดอันดับอยู่นะ มาต่อมาฮะ อันดับที่ สิบเจ็ด นะ อันดับที่ สิบเจ็ด ของเราก็คือเพลง Ribbon จ้า เพลง Ribbon ของน้อง Bambam นั่นเองนะฮะ Bambam ก็ อต เซเว่น ครับผม เป็นโซโล่แรกของน้อง Bambam เลยนะฮะสำหรับ Ribbon เนี่ย แล้วก็เป็นเพลงที่ดีมาก เอ็ม วี ภาพสวยมาก มันมีความ whimsical มีความแบบชวนฝัน Fairy Tale อะไรอย่างเงี้ยแล้ว Visual ดีมากอะสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้คือ Visual ดีมาก แล้วเป็นเพลงที่แบบฟังสบายๆ แล้วติดหูด้วยอะมันบางทีอะเพลงที่ฟังสบายๆอะมันจะฟังแบบมันไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่ใช่ปะแต่ว่า Ribbon เนี่ยโคตรติดหูแล้วแบบเหมาะกับเป็น title track มากๆนะฮะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าล่าสุดอะอัลบั้มที่กำลังจะออกเรารู้สึกว่าคราวที่แล้ว visual ของ Ribbon ก็ดีมากแล้วใช่ปะเรารู้สึกว่ารอบเนี้ยดีกว่าเดิมอีกล้านเท่าอ่ะ ถ้าเกิดรอคอยอยู่เหมือนกันก็พิมพ์มาบอกกันได้นะฮะ แล้วก็เตรียมตัวดูเราทำ reaction อย่างแน่นอนสำหรับ slow mo ที่กำลังจะ release ออกมานะฮะ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ Ribbon อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ต่อไปอันดับที่ สิบหก อันดับที่ สิบหก ก็คือเพลง Wave ของ ซี ไอ เอ็กซ์ นะฮะ อีกแล้วอ่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเห็น pattern ในการฟังเพลงของเรา จาก Spotify Wrapped อันนี้ มันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีความ beat มี beat ที่ชัดเจน แต่มันก็ยังเน้นความฟังสบาย เน้น groove ที่ดี แล้วก็เวลาฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความ feel good อยู่ในตัวเพลงอะกลายเป็นเพลง ซี ไอ เอ็กซ์ ที่เราชอบที่สุดคือเพลง ซี ไอ เอ็กซ์ อะเราชอบมากเลยนะ ทุกเพลงมันจะมีความแบบ vibe เพลงของ ซี ไอ เอ็กซ์ อะดีมากทุกเพลง โดยเฉพาะแบบ Cinema อะไรเงี้ยเราชอบมากเลยนะ แต่พอเจอ Wave เข้าไปคือกลายเป็นแบบ เพลงที่เราชอบที่สุดในใจของ ซี ไอ เอ็กซ์ ไปเลย พอมากภาพ เอ็ม วี ก็สวย มันแล้วมันออกมาในช่วงที่เป็นซัมเมอร์เนาะแล้วก็เหมาะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น visual ตัวเพลง vibe เพลงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับในช่วงซัมเมอร์พอดี แล้วก็ฟังบ่อยมาก นอกจากใน Spotify ที่เราฟังบ่อยแล้ว เวลาเราวิ่งเราเปิดใน YouTube ดูตอนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงนี้บ่อยเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่เถียงที่เพลงนี้จะติดอันดับ ต่อมาครับผมเพลงที่ สิบห้า แล้วอันดับที่ สิบห้า นะฮะ ก็คือเพลง Thrill Ride ของ The Boyz นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าฟังบ่อยมาก ฟังบ่อยโคตรๆเหมือนเพลงเมื่อกี้เลยเหมือน ซี ไอ เอ็กซ์ เลยที่เราบ่อยฟังบ่อยทั้งใน Spotify แล้วก็ฟังบ่อยทั้งใน YouTube นะฮะตอนวิ่ง เพราะมันเป็นเพลงที่เหมาะกับการวิ่งมากๆทุกคนมันสนุกอะ่ะมันเน้น summer มันเน้นความแบบสนุกสนานร่าเริงนะฮะ beat เร็วอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้เราฟังบ่อยในตอนวิ่งนะฮะ ตอนขับรถก็เหมาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยติดอันดับใน Spotify ของเราไง เพราะว่าเราฟังในรถบ่อยนะฮะ ก็นั่นแหละชอบมากอัลบั้ม Thrill Ride อัลบั้ม Thrilling เนี่ยเป็นอัลบั้มที่เราชอบที่สุดอัลบั้มหนึ่งของ The Boyz เลยนะฮะ ด้วย visual ด้วยสีสันทั้งรูปแบบของอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันลงตัวมากอะเป็นอีกอัลบั้มหนึ่งที่เราชอบ จริงๆ Maverick อะเราก็ฟังบ่อยนะ แต่ด้วยความที่ปล่อยออกมาท้ายๆปีแล้วมั้งมันเลยไม่ได้ติดอันดับอยู่ใน Spotify ของเราเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ Thrill Ride ฟังบ่อยจริง ฟังบ่อยมากๆ ไม่เถียงเลยจ้า ต่อมานะฮะ อันดับที่ สิบสี่ แล้วอะทุกคน อันดับที่ สิบสี่ ของเราก็คือเพลง รำพัมพัมของ Golden Child นั่นเองนะฮะ เพลงนี้อย่างหนึ่งที่เด่นเด่นมากๆสำหรับเพลงนี้อย่างแรกที่เราชอบก็คือ เอ็ม วี เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบหนังโลกแตกอะ ไม่ว่าหนังซอมบี้หนัง apocalypse ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบมากและ เอ็ม วี เพลงนี้ก็เป็นสไตล์นั้นเนาะเป็นสไตล์แบบหนังเป็นสไตล์โลกแตกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบนะฮะด้วยความที่แบบว่าเล่า story แล้วก็เพลงมันมีความมันอะแล้วก็ติดหูท่อนฮุกติดหูมากไอ้รำพัมพัมเนี่ยก็เลยได้อันดับนี้ไปนะฮะใน Spotify Wrapped ของเรา Golden Child ชอบเสียงพี่วายมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนของ Golden Child ก็ตามมันมันเป็นเพลงที่ติดหูง่าย แต่มันไม่ได้เป็นเพลงที่แบบสักแต่ว่าให้ติดหูอะด้วย dynamic ของมันหรือว่าองค์ประกอบแต่ละอย่างอะมันคุณภาพมันดีด้วยอะทุกคนมันก็เลยทำให้แบบหนึ่ง consume ง่าย สอง คือ dynamic น่าสนใจ สาม คือสไตล์เพลงตรงกับจริตของเรานะฮะ ต่อมา Lucky สิบสาม นะฮะ อันดับที่ สิบสาม นั่นเองนะฮะ ก็คือเพลง Dumb Dumb ของโซมีน้องจอนโซมีนั่นเองโซมีเป็นนักร้องเดี่ยวเป็น solo act ที่เรารักมาก ๆ เลยนะฮะ สวยมากโดยเฉพาะหลังๆมาเนี่ยยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยอะ่ะ มีความสะพรั่ง แล้วเพลงก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ต้องขอปรบมือให้เท็ดดี้สไตล์เพลงคือแบบชอบอะด้วยความที่เป็นเท็ดดี้ด้วยมั้งด้วยความที่แบบว่ามีความคล้ายคลึงกับ Blackpink เนาะซึ่งอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นเป็น Blink อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพลงของโซมีก็คือตรงจริตมากตรงใจมากๆ โดยเฉพาะ สอง เพลง title ล่าสุดที่ปล่อยออกมาทั้ง EXO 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 แล้วก็ใน Dum Dum ด้วยนะฮะ คือเป็น challenge ในปีนี้เป็นการแบบว่า dancing challenge ของ K-pop ที่จำท่าเต้นง่ายมากแล้วก็โดดเด่นนะฮะ แล้วเพลงก็คือเพราะมากๆอัลบั้มนี้คือดีจริงทุกคนชอบมากบอกเลย ก็เลยได้อันดับที่ สิบสาม ไปนะฮะ Lucky สิบสาม มาต่อไปอันดับที่ สิบสอง กันแล้วนะฮะ มาต่อกันที่ Holiday Party นะฮะ Weekly นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์กันไหมที่มี Weekly อยู่ใน list ของเรา เพราะว่าเราไม่เคย react กับ Weekly เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ แต่ว่าเราได้ยินเพลงครั้งแรกน่าจะเป็น คือตอน Tag Me ก็เคยได้ยินแหละแบบผ่านๆนะ แต่ว่าถ้าได้ยินแบบจริงจังอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ย เพลงนี้เพลงใครอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นเพลงก่อนหน้านี้ After School เลย ซึ่ง After School ถูกจริตมากๆนะฮะ แล้วพอมาได้ยิน Holiday Party ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ก็เลยแบบว่า on repeat มากอะ Holiday Party คือเป็นเพลงที่ฟังแบบ on repeat คือฟังรอบหนึ่งไม่พอ เราต้องแบบว่ากดย้อนย้อนกลับแล้วก็แบบ repeat อีกรอบนะฮะ ชอบมาก เราเพิ่งมาแบบ discover ว่า เฮ้ย เพลงวงนี้โคตรถูกจริต แล้วก็เออย้อนกลับไปฟังเพลงอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือชอบหมดเลย สไตล์เพลงคือดีมากตรงจริตมากๆนะฮะสำหรับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีกวงหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่าแบบเนี่ย เนี่ยแหละมาและเริ่มไต่อันดับเข้ามาใน list ความชอบใน favorite ของตัวเองแหละนะ ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่น่าจับตามองใน list ของ ส่วนตัว <laughs> ก็ Holiday Party ครับ อันดับที่ สิบสอง อันดับที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ อันดับที่ สิบเอ็ด ของเราก็คือเพลง What I Said Victon นั่นเองนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้เราติดตาม Victon มาค่อนข้างนานนะ แล้วเราก็ชอบวายเพลง สไตล์เพลงของ Victon มาก ๆ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรก ๆ ว่าเราชอบความแบบ nostalgic แล้ว Victon เนี่ยเป็นวงหนึ่งที่ release แต่ละครั้งที่ออกมา มีความ nostalgic สูงมาก คือเราไม่แน่ใจว่าภาษา Thai อะ nostalgic มันจะอธิบายยังไงเว้ย แต่ว่าฟังแล้ว sound มันจะเป็นแบบเนี้ย แบบ nostalgic ไหนอย่างเงี้ย sound มันจะเป็นแบบนั้น แต่ What I Said เป็นเพลงที่ค่อนข้างแหวกสไตล์ออกมา อาจจะไม่ได้มีความ nostalgic แต่ beat ด้วยตัว beat ด้วยความติดหูของมันอะไรอย่างเงี้ยชอบแล้วก็ฟังบ่อยมากๆ dynamic ดีมากอะ่ะ มันมีหลายสไตล์ในเพลงอะ่ะ มันมีสไตล์แบบความเป็น Victon Victon แล้วก็ มีความแบบ beat แรงๆ หนักๆ เท่ๆนะฮะ ด้วยท่อนแรปอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็เลยชอบชอบนั่นแหละทุกคน อันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะโอ้ย แล้วก็วิกตันกำลังจะ comeback แล้วนะฮะ ฝากติดตามเพลงใหม่ของวิกตันกันด้วยครับผม Chronograph ป้าชื่ออัลบั้ม Chronograph อันดับต่อมาอันดับที่ สิบ กันแล้วทุกคนมา อันดับที่ สิบ ของเรานะฮะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็น Girl Group จ้า ก็คือ Love So Sweet ของ Cherry Bullet นั่นเองนะฮะ เป็นอีกวงหนึ่งที่ very underrated มาก ๆ นะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเราแบบว่ารัก เอฟ เอ็น ซี รักปลาเค้ก รักทุกวงของปลาเค้กเลยนะฮะ แล้วก็เอาใจช่วยมาก ๆ ที่อยากจะให้แบบ Cherry Bullet เปรียงปร้างสักทีอ่ะ คือ Cherry Bullet เพลงดีมาตลอดเลยนะ แล้ว member แต่ละคนก็คือทั้งสวยทั้งมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย แล้ว Love So Sweet ก็คือดีมาก ๆ อยากจะให้ปลาเค้กช่วยโปรโมทน้อง ๆ ให้ดีกว่านี้อะแล้วหลังจากที่น้องๆ แบบเมโบลา แล้วก็จีวอนอะไปออก Girls Planet กันมาแล้วใช่ปะน่าจะแบบเรียกกระแสได้เยอะขึ้นมาก ๆ เลยอะแทนที่จะแบบเออ build up จากตรงนี้อะก็ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ยังไม่มี comeback ออกมานะฮะ ปีที่แล้วก็คือ comeback แค่เนี่ย Love So Sweet เนาะเออแล้วก็ เอฟ เอ็น ซี ก็ปล่อย Season Greeting ออกมาทุกวงยกเว้น Girl Group จ้ะอืมเป็นอะไรปะเค้กทำอะไรอยู่ ช่วย treat Girl Group ในค่ายให้ดีกว่านี้เถอะ ได้โปรดคือเพลงดีมาตลอดผลงานก็ดี member ก็ดีนะฮะ แต่ว่าโปรโมทแย่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟัง Love So Sweet จงไปฟังซะ เพลงดีมากนะฮะ มาต่อมาเลขตัวเดียวกันแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่ง Girl Group ครับผม นั่นก็คือชิมัตพารามของ Brave Girls นั่นเองนะฮะ เราเคยลงไปแล้วทุกคนอยู่ใน Community ถ้าเกิดใครยังไม่เคย เข้าไปดูในแท็บ Community เราก็เข้าไปดูได้นะฮะ ในแท็บ Community เราเคยลงเอาไว้เป็นภาพที่เป็นแบบว่า Spotify Wrapped ว่ามีเพลงอะไรติดอันดับบ้าง มี Top Artist กับ Top Song นะ แล้วก็ Brave Girls ก็เป็น Top Artist ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราใน Spotify Wrapped ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็คือฟัง Rolling วนจ้า ชิมัตพารามวนจ้า ชอบมากเป็นแบบ แล้วออกมาในช่วงที่แบบกระแสกำลังมาแล้วก็ summer พอดีอะไรเงี้ย Summer Queens นะฮะ ก็นะชิมัตพารามโคตรดี perform ดีทุก stage คิดว่าหลาย ๆ คนก็ต้องได้ฟังแล้วแหละนะ ชิมัตพารามดีไม่แพ้ Rolling เลยนะฮะ ต่อมาอันดับที่ แปด นะครับผม อันดับที่ แปด เนี่ยก็คือเพลง Way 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 ของ iKON นั่นเองนะฮะ เป็นอีกวงหนึ่งที่จะพูดยังไงดีล่ะ อยากเอาใจช่วยจังเลย อยากให้แบบ comeback สักที แต่ว่านาง วาย จี ก็ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ วาย จี ให้ให้ออกมาแค่หนึ่งเพลงอะหนึ่งเพลงอะไม่ใช่หนึ่งบั้มด้วยซ้ำอะออกมาแค่หนึ่งเพลงเพลงนี้ นะฮะถ้าไม่นับตอน Kingdom ก็คือมาแค่นี้ในปีเอ่อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นเพลงที่ดีมากชอบมากนะฮะเวเวเวเนี่ยก็นะติดอันดับแปดเลยอะคิดดูดิว่าเราชอบขนาดไหน iKONIC คนไหนอยากบ่น วาย จี เชิญมาบ่นได้ในคอมเมนต์เลยจ้ะเราเองก็อยากบ่นมากๆมากๆมากๆเบื่อ วาย จี มากอะปีที่ผ่านมาคือเบื่อ วาย จี มากทุกคนเรารักทุกคนใน วาย จี นะแต่ว่าค่ายนี้คือแบบอยากทุ่มอะอยากทุบหัวอะมาอันดับต่อไปนะฮะอันดับที่เจ็ดใช่ไหมอันดับที่เจ็ดของเราเพลง Ready to Love เซเว่นทีน นั่นเองครับผม เซเว่นทีน เนี่ย release ของปีนี้คือชอบมากทั้ง Ready to Love แล้วก็ Rock with You นะฮะ แต่ด้วยความที่ Rock with You อ่ะออกมาในช่วงหลังท้ายๆปีแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้ติดอยู่ใน list นี้ของเรานะฮะ แต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดแบบ release ออกมาก่อนอันเนี้ยต้องติดชัวร์ต้องติดในใน list นี้อย่างแน่นอนนะฮะ Rock เอ่อ Rock with You แต่ว่าด้วยความที่ Ready to Love ออกมาก่อนทำให้เพลงนี้เนี่ยติดอยู่ในอันดับนี้ของเรานะฮะ ก็คืออันดับที่ เจ็ด นั่นเอง เพราะมากเพลงดีมาก vibe โคตรดีแบบ feel good มีความผสมมีแบบความ feel good ผสม nostalgic เนี่ยทุกคนเห็นสไตล์เพลงที่เราชอบอย่าง มันจะมาแบบแนวแนวเนี้ยแล้ว เอ็ม วี เอ็ม วี โคตรสวยภาพมีความแบบพาสเทลอ่ะ เป็น vibe มันดีมากเลยอ่ะ มันมันเป็นซัมเมอร์ที่มีความพาสเทล มีความที่ไม่ได้แบบว่าจัดจ้านสดใสอะไรขนาดนั้น เอ็ม วี ดี เพลงดี performance ดี มาฮะ มาต่อกันที่อันดับที่ หก กันเลยนะครับ อันดับที่ หก เป็นอีกวงหนึ่งที่เป็น My Out เป็นด้อมหลักของเราอีกวงหนึ่งก็คือ Pentagon Do or Not นั่นเองนะฮะ พี่ฮุยก่อนที่พี่ฮุยจะเข้ากรมก็คือปล่อยเพลงนี้ออกมานะฮะ ตอนแรกเราไม่ได้ expect เลยซ้ำว่าจะมีพี่ฮุยอยู่ใน เอ็ม วี แต่ว่าก็อยู่นะฮะ main ของเรา เริ่มมาก็แบบ vibe มันแบบมันมีความแจ๊สมีความแจ๊สมีความย้อนยุค แต่ก็ทันสมัย vibe ดีสนุกสนาน ก่อนหน้านี้เขาจะออกมาอีก vibe หนึ่งเลยใช่ป่ะแบบ desi อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอมาเป็น Do or Not ก็คือเหมือนพลิกอะเหมือนพลิกพลิกคอนเซปต์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำได้ดีด้วยเพลงติดหูนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เดือนนี้กำลังจะ comeback อีกแล้วสำหรับ Pentagon ก็อยากฝากทุกคนให้คอยติดตาม Top ห้า กันแล้วทุกคนใกล้ความจริงเข้ามากันแล้ว ตอนนี้ถึง Top ห้า แล้วนะฮะ อันดับที่ ห้า ของเราก็คืออูจืนั่นเองครับผม Feel Like นั่นเอง เพลงติดหูมากเป็น release ที่ติดหูมาก แล้วมันเพลงมันมีความ sophisticate มีความชั้นสูง เป็น K-groove ที่ผสมความเป็นร็อกอะชอบตอนแบบท่อนที่เป็นแบบว่าโซโล่กีตาร์โอ้โห คือโคตรดีบอกเลยว่า element หลาย ๆ ส่วนในเพลงคือโคตรดีมันมีชั้นเชิงมาก ๆ นะฮะ แล้วก็ เสียงของวูจือไม่ต้องพูดถึงด้วยความ bias ของเรานะฮะ ซึ่งวูจือเป็นโซโล่ที่ solo act ที่เราชอบมากที่สุดก็ว่าได้นะฮะ เพราะฉะนั้นความสามารถของซึงยอนเนี่ย top notch อยู่แล้วนะฮะ แล้ว feel good เอ้ย feel good ว่า feel like เป็นเพลงที่ดีมากๆ ใครยังไม่ได้ฟังจงไปฟังด่วนจ้า ต่อมาอันดับที่ สี่ ครับผม อันดับที่ สี่ เนี่ย เป็นโซโล่อีกแล้ว ก็คือ Rose on the Ground นั่นเองครับ อันดับที่ สี่ ไปได้อันดับที่ สี่ ไปครองนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าเราเป็น Blink ทุกคน แล้วก็ On the Ground เป็นเพลงที่ release ออกมาช่วงต้นปีใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าแปลกใจที่จะอยู่ในอันดับต้นขนาดนี้ เพราะว่าเหมือนแบบได้ภาษีมากกว่าชาวบ้านเพราะออกมาต้นปี เราก็จะแบบว่า repeat กับเพลงนี้บ่อยหน่อยนะฮะ เราไม่ได้ expect ตอนแรกที่ release ออกมา เราไม่ได้ expect ว่าเราจะชอบเพลงนี้ขนาดนี้ ด้วยความที่เป็นโซโล่แน่นอนแหละ เป็นโซโล่ของ Blackpink แน่นอนว่าจะต้องมี expectation ที่สูง และเพลงนี้มันแบบ on par กับ expectation ของเรามากๆนะฮะ แต่ว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อาจจะชอบ Gone มากกว่าหรือเปล่า ไปไปมามาชอบ On the Ground มากกว่าด้วย beat ด้วยมั้ง มันไม่ได้เนิบขนาดนั้นนะ On the Ground มันยังมีความแบบมีผสม อี ดี เอ็ม มีมีความ mass อยู่ในตัวมากกว่า Gone นะฮะ เราก็เลยอาจจะฟังเพลงนี้บ่อยนิดนึง ก็เลยได้อันดับที่ สี่ ในปีนี้ไปนะครับ มาฮะ top three กันแล้วสำหรับอันดับที่ สาม อย่างที่เราบอกไปว่ามี หนึ่งวงที่ได้ได้ครอบครองไป สอง อันดับนะฮะ ก็คือ T by T Tomorrow by Together น้องๆ T-Rex ของเรานั่นเองนะฮะ ก็คือเพลงนี้ อ๋อ ยังไม่พูดชื่อเพลง เพลงนี้ก็คือ Loser Equals Lover นั่นเองครับผม ก็คือเป็นเพลงที่ชอบมาก อย่างที่เราบอกไปว่าเราชอบเพลงที่มีกลิ่นอายความเป็นร็อกเนาะเป็นความป๊อปร็อกสูงมากๆในเพลงนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นป๊อปร็อกที่นึกถึงยุค early สองพัน Avril Lavigne Fall Out Boy อะไรแบบนี้อีกแล้วทุกคนทำให้เราฟังบ่อยมากๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะแล้วก็พูดอันดับ สอง ต่อมาเลยละกัน เพราะว่ามันมาเป็นเซตทุกคนเมื่อกี้อ่า Loser Lover ไปแล้วใช่ไหม อันดับที่ สอง เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Love Song นั่นเองครับ มันมาเป็นเซต เวลาเราฟังอ่ะ เราจะฟังเป็นเซต เราจะฟัง Love Song แล้วก็ต่อด้วย Loser Lover ตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาเป็นอันดับ สอง อันดับ สาม ติดกันแบบนี้นะฮะ อย่างที่บอกทั้ง สอง เพลงเป็นเพลงสไตล์เดียวกันเลย เหมือนเป็นภาคต่อกันด้วยซ้ำมานะ ติดอันดับสูงแบบนี้ไม่แปลก เราฟังบ่อยทั้งใน Spotify แล้วก็ฟังบ่อยทั้งตอนวิ่ง <laughs> ทั้งสองเพลงเลยนะฮะ มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้ว แล้วเราก็เชื่อว่าอันดับนี้เนี่ย ทุกคนจะไม่เซอร์ไพรส์กัน อาจจะแบบเดาได้แล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเราเคยลงไปแล้วใน community tab ว่า Spotify Wrapped ปีที่ผ่านมาเนี่ย อันดับ หนึ่งถึงห้า เพลงที่เราฟังบ่อยที่สุดคือเพลงอะไรนะฮะ แล้วก็อันดับหนึ่งของเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ My Treasure ของน้องๆ Treasure นั่นเองครับ เย้ ไม่น่าแปลกใจเลยจ้า คือเป็นอะไรที่ทุกคนต้อง expect อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นทูเมอย่างแรงกล้านะฮะ เสียตังค์ไปให้ Treasure เยอะมากๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ แล้ว My Treasure ก็เป็นเพลง release เดียว เป็นไม่ใช่รีวิเป็น title track เดียวที่ release ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพราะว่าเราจะไม่นับเอ่อ release ที่ญี่ปุ่น ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละ My Treasure เป็น release ที่ได้อันดับหนึ่งไปในปีนี้นะครับ ฟังบ่อยจริง ด้วยความที่ออกมาในเดือนมกราเลยด้วยแหละ แล้วก็ไม่เถียงเลยว่าฟังบ่อยมากๆนะฮะ เพราะว่าทำไม เพราะไม่มีเพลงใหม่ให้ฟังไงทุกคนก็เลยต้องวนฟังอยู่อย่างนี้นะฮะสำหรับ Treasure แต่ว่าข่าวดีก็คือน้องๆกำลังจะ comeback แล้วจ้า ทุกคนทูเมที่แห้งเหี่ยวกันมานาน ตอนนี้ก็คือ excited กันมากนะฮะ แล้วก็ pre อัลบั้มกันไปเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็คือใน KTown four U อะไรอย่างเงี้ยยอดขายดีมาก ทั้งทั้งที่หลังจากออกมาให้ pre order แล้วก็หายไปเลย แล้วก็ไม่มีรายละเอียดทีทรง teaser อะไรออกมาทั้งสิ้นนะฮะ ก็นะนาง วาย จี ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ไหนๆก็พูดถึง Treasure แล้วเรากำลังจะทำคลิปที่แบบว่ารวบรวมของเกี่ยวกับ Treasure ที่เราเสียตังค์ซื้อไปทั้งหมดในปีที่ผ่านมานะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจก็เตรียมรอดูกันได้เลยฮะ มารอดูกันว่าเราเสียตังค์ให้กับอะไรบ้างไปกับ Treasure นะครับ จริงๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะเพราะว่าใน Spotify Wrapped นะฮะเขามีหลาย ๆ เพลงที่ list เข้ามามีหลายอันดับเลยที่ list เข้ามาอยู่ใน Spotify Wrapped ของเรานะฮะ เราก็เลยจะ mention เพลงอื่นๆที่อยู่ใน list นี้ด้วยแล้วกันเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้เจาะจงมาก ไม่ได้เจาะจงอันดับนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูกันว่ามีเพลงอะไรอีกบ้างที่ release ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และติดอยู่ใน Spotify Wrapped ของเรานะฮะ ก็มี Popping On and Off นะฮะ มี Young Blood น้องๆ Drippin มีอ่า Higher Ace นะฮะ แล้วก็ Spin Off Uptension มี Money Lisa นะฮะ มี Lalisa ด้วยนะ แล้วก็มี Hwa ยอจา Idol มี No Diggity ชอบมาก ชอบ No Diggity มาก Wanas นั่นเองนะฮะ Stereotype ของ Stacy เออ เออ จริงๆ เพลงนี้ควรจะติดอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด อันดับด้วยซ้ำแต่ทำไมไม่ติด ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือแบบเปิดใน YouTube บ่อยมาก ถ้าเกิดแบบว่าดูอันดับใน YouTube น่าจะติดอันดับสูงๆ อยู่นะฮะสำหรับ Stereotype Ponsona Purple Kiss ด้วยนะ มี Gotcha พักจีฮุนนะฮะ After Midnight เพลงนี้ก็ชอบมาก Astro นะฮะ ชอบมากเลย Gallery พักจีฮุนอีกแล้ว Queendom Red Velvet Siren เอ๊ะ Siren นี่คือ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ พี วัน Harmony นะฮะ Zombie Purple Kiss อีกแล้ว ซี เอ็น Blue Then Now and Forever เป็นเพลงที่เพราะมากๆ ซี เอ็น Blue Love มากๆ Got You Young K นะฮะ You Can Sit With Us on Me Vanilla Lisa มี Vivace Lifesum นะฮะ Killa มิเรโซนยอ Twilight วี ไอ เอ๊ะ Twilight นี่ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ มี O หรือว่า A ของอ่า Stray Kids นะฮะ Mixtape มี OK อีจินฮยอกนะฮะ Stay Young เอ บี ซิกซ์ นะฮะ เออ มีประมาณนี้แหละ ที่ติดอันดับนะฮะ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกที่ไม่ใช่ title track หรือว่าเป็น release ที่ไม่ใช่เกาหลีนั่นเองประมาณนี้ นั่นแหละฮะ ยี่สิบสอง อันดับ ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง อันดับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด according to uh, Spotify Wrapped ของเรานะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นอย่างที่ทุกคน expect กันหรือเปล่า มีแบบว่าวงที่ทุกคนชอบเหมือนกัน มีเพลงที่ทุกคนชอบเหมือนกับเราหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่อย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย